ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มุ่งสู่แชมป์อาร์เซนอลฟอร์มสดบุกซดลิเวอร์พูลเชซุสวัดคมนูนเยส ปืนใหญ่ทีมจ่าฝูงของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าผลงานล่าสุดเฮมา2เกมติด เกมนี้ต้องเก็บ3แต้มเพื่อขยับหนีแมนซิตี้การจัดทัพวางกาเบรียลเชซุสนำทัพ ยกพลบุกหงแดงทีมอันดับ 8 ที่นายใหญ่เจอร์เก้น คล็อปป์พาทีมไม่ชนะใครมา4เกมติด แนวรุกมีดาร์วิน นูนเยซล่าสกอร์สู้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนนี้ ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 30 วันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน 2566 ลิเวอร์พูลปะทะอาร์เซนอลเวลา 22:30 น.ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 สนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลไม่ชนะใครมา 4 เกมติดต่อกันรวมทุกรายการ หลังจากที่ออกไปเสมอกับเชลซี 0-0 ในเกมลีกนัดล่าสุดทำให้หงส์แดงมี 43 แต้มจากการลงสนามไปแล้ว 28 เกมในฤดูกาลนี้ ความพร้อมในเกมนี้เจอร์เก้น คล็อปป์ยังคงไม่สามารถใช้งานคาวินแลมซี่ สเตฟานบายสติดและนาบีเกตาที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน รวมทั้งยังต้องเช็คความฟิตของติอาโก้ อัลคันตาร่าที่สลัดโรคเลี่ยงกลับมาซ้อมแล้ว เช่นเดียวกับเฟอร์กิลฟานไดที่หายป่วยกลับมาช่วยทีมได้ทันเวลา ขณะที่หลุยส์ ดิอาซยังอยู่ในช่วงของการเรียกความฟิตส่วนการจัดทัพคาดว่าคล็อปจะมาในระบบ 4-3-3 โดยที่โคดี้กาโปจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และดาร์วิน นูนเยซขนาบข้างในพื้นที่ริมเส้นขวาและซ้ายตามลำดับ ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ่และฮาวิเอลเลียตคอยเดินเกม ทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานอิบราฮิมาโกนาเต้และเฟอร์กิลฟานไดค์คุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างอลิสันเบเกอร์ที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา ทางฝั่งอาร์เซนอลชนะมา 2 เกมติดต่อกันในลีกหลังเปิดบ้านถล่มเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ด 4-1 ในเกมลีกนัดล่าสุดทำให้ปืนใหญ่รั้งจ่าฝูงหลังมี 72 แต้มจากการลงสนามไปแล้ว 29 เกมในฤดูกาลนี้ สภาพทีมในเกมนี้มิเกล อาร์เตต้ายังคงไม่มีเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ทาเคโร โทมิยาสุและโมฮัมเหม็ด เอลเนนีที่โดนโรคเลี่ยงเล่นงาน รวมทั้งยังต้องเช็คความฟิตของวิลเลียมเซลบาที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอีกด้วย ส่วนบุคโยซาก้าที่ป่วยจนพลาดลงสนามในเกมกับยุงทอง พร้อมช่วยทีมตามปกติ ส่วนการจัดทัพคาดว่าอาร์เตต้าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่กาเบรียลเชซุสจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีบุคโยซาก้า มาตินโอเดกาดและกาเบรียลมาติโนลีปั้นเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของกรานิต ชาก้าและโทมัส ปาเตคอยเดินเกม ทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานร็อบโฮลดิ้งหรือวิลเลียมซิลบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยสคุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างอารอนแรมส์เดลที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูล 4-3-3 อลิสัน เบเกอร์ เทน อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดค์ แอนดรู โรเบร์ตสัน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ่ ฮาวิเอลเลียต โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โคดี้ กักโป ดาร์วิน นูนเยซ อาร์เซนอล 4-2-3-1 อารอน แรมส์เดล เบนไวท์ ร็อบโฮลดิ้ง หรือวิลเลียม ซิลบา กาเบรียล มากันเยส อเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก กรานิต ชาก้า โทมัส ปาเต บูคาโย ซาก้า มาติน โอเดกาด กาเบรียล มาติโนลี กาเบรียล เชซุส ผู้ตัดสินพอเทียนี่ เจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ทำไมต้องพุ่งความสนใจไปที่เขาล่ะ และใช่ เขาเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นักสำหรับฤดูกาลนี้ และเขาไม่มีความคงเส้นคงวาในฤดูกาลนี้ แต่มันก็เหมือนกับผู้เล่นส่วนใหญ่ในทีมของเราเช่นกัน คุณคาดหวังให้ผมบอกว่าเขาจะสามารถกลับมาเล่นระดับโลกได้หรือเปล่านะเหรอ มันไม่สมเหตุสมผลเลย เพราะมันไม่มีใครหรอกที่จะเล่นในระดับที่ดีที่สุดได้ตลอดเวลา มันมีช่วงเวลาของมัน ผู้เล่นมีช่วงเวลาขึ้นและลงต่างกัน บางนัดพวกเขาก็เล่นได้ดี แต่บางนัดก็แย่ ไม่มีผู้เล่นคนใดของเราที่แสดงออกมาได้อย่างคงเส้นคงวาได้เลย ในฤดูกาลนี้ และเทรนต์ก็เป็นหนึ่งในนั้น มันก็แค่นั้น และนี่เป็นฤดูกาลที่ 2 แล้วที่เทรนต์อาร์โนมีจำนวนแอสซิสต์น้อยที่สุดที่ 3 ครั้ง แต่มีส่วนร่วมกับการทำประตูของทีมทั้งหมด 7 ครั้ง โดยเทรนต์อาร์โนในฤดูกาลแรกของเขาในการเปิดตัวเป็นนักเตะลิเวอร์พูลทำได้ 3 ประตูและ 2 แอสซิสต์ใน 33 เกม และในฤดูกาลปัจจุบันตอนนี้เขาลงเล่นไปแล้ว 37 เกม โดยมี 3 ประตูและ 3 แอสซิสต์และบางคนอาจจะลืมไปว่าเขาเพิ่งจะอายุเพียงแค่ 24 ปี แต่ก็ประสบความสำเร็จมาแล้วทุกรายการ บางทีในฤดูกาลหน้าเขาอาจจะต้องมีคู่แข่ง เพื่อที่จะเข้ามากดดันใส่ เหมือนอย่างที่แอนดรู โรเบร์ตสันมีคอสตาซิมิคาสคอยกดดันในเวลานี้ ฟาบินโญ่เชื่อพลังแฝงแอนฟิลด์ช่วยดับซ่าจ่าฝูง ฟาบินโญ่กองกลางลิเวอร์พูลโหมโรงก่อนเกมใหญ่ เปิดบ้านพบอาร์เซนอล 9 เมษายน ว่าคู่แข่งจะเจ๋งจากที่ใด เมื่อมาเยือนแอนฟิลด์ล้วนต้องเจอพลังผู้เล่นคนที่ 12 เขย่าจนขวัญกระเจิง ซึ่งพวกเขาก็อาศัยความได้เปรียบดังกล่าวต่อยอดหากิน ปืนใหญ่เครื่องร้อนชนะมาต่อเนื่อง 7 เกมลีก จนนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหนือกว่าอันดับ 2 แมนซิตี้ 8 คะแนน ขณะที่เหลือคิวแข่ง 9 เกมส่งท้าย แน่นอนแข้งบราซิเลียนเคารพผลงานทีมของเฮดโค้ชมิเกล อาร์เตต้า แต่จะหาญกล้ามาเหยียบจมูกถึงแอนฟิลด์ก็ยากหน่อย เราฟื้นฟูร่างกายมาได้ 2-3 วัน มันเป็นเรื่องดีสำหรับทีมเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมที่จะถึงในการเปิดปากผ่าน LFC TV ฤดูกาลนี้เมื่อเราเล่นในแอนฟิลด์มันมักจะมีเกมที่เล่นฟุตบอลอย่างสุดยอดออกมาหลายครั้ง เราสามารถเล่นดีเวลาเผชิญทีมแข็งๆในฤดูกาลนี้ เปิดบ้านชนะแมนซิตี้ถล่มแมนยูไนเต็ด ดังนั้นใช่เลยเราจะพยายามอาศัยแฟนบอลและพยายามเล่นฟุตบอลที่ดีที่สุดของตัวเองอีกครั้ง เพราะหากไม่งัดมันออกมาก็ยากปราบอาร์เซนอล เดอะมิเรอร์รายงานว่าแดเนียล สเตอร์ริดจ์อดีตกองหน้ารุ่นพี่ลิเวอร์พูลออกโรงให้คำแนะนำแก่ดาร์วิน นูนเยซในการแก้ปัญหาในการจบสกอร์กับทีมหงส์แดงในเวลานี้ ตอนที่ผมวิ่งเข้าพื้นที่ในลายทำประตู ผมจำได้ดีเลยว่า ผมมักที่จะพูดกับตัวเองในบางครั้งว่า ผมต้องการจบสกอร์ที่ดีที่สุด และผมต้องผ่อนคลาย สงบสติอารมณ์ และใจเย็นๆ แล้วจากนั้นคุณก็เลือกมุมที่คุณต้องการที่จะยิงลูกบอลออกไป แต่ถ้าคุณจะทำให้มันเฉียบคมมากยิ่งขึ้น คุณต้องทำการฝึกซ้อมในสนามฝึกซ้อมทุกวัน เพื่อให้อยู่ในช่วงเวลาเหล่านี้เป็นประจำและบ่อยครั้ง และจากนั้นมันจะเข้าไปอยู่ในจังหวะการยิงประตูของคุณเอง แบบอัตโนมัติ เดอะมิเรอร์รายงานว่าอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกฟูลแบ็กอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ถึงหงส์แดงว่า ทุกคนรู้กันดีว่าทีมอย่างลิเวอร์พูลนั้นมีความอันตรายมากแค่ไหน พวกเขาเป็นทีมที่น่าทึ่งอย่างมาก ดังนั้นมันไม่สำคัญเลยว่าตอนนี้พวกเขาจะอยู่ที่ไหนในตาราง ทุกเกมที่เจอกับพวกเขาคือเกมที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการต้องเล่นที่สนามแอนฟิลด์เพราะมันเป็นสถานที่พิเศษสำหรับพวกเขา และเป็นสถานที่ที่มันน่ากลัวสำหรับทีมที่เดินทางไปเยือนที่นั่น 2ตำนานปืนใหญ่ทายผลเกมอาร์เซนอลบุกเยือนลิเวอร์พูลวันอาทิตย์นี้ พอล เมอร์สันและเรย์พาเลอร์2อดีตนักเตะอาร์เซนอลออกโรงทำนายผลการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล สุดสัปดาห์นี้ปืนใหญ่จ่าฝูงจะมีคิวบุกเยือนแอนฟิลด์รังเหย้าของหงส์แดง ที่ฟอร์มในช่วงหลังไม่ดีเอาเสียเลยรั้งอันดับ 8 และโอกาสจบฤดูกาลในอันดับท็อป 4 ก็แทบจะริบหรี่เต็มที ล่าสุดพอล เมอร์สันอดีตนักเตะปืนใหญ่ที่ปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลได้ออกมาทำนายผลการแข่งขันคู่นี้ว่าเกมจะจบลงด้วยชัยชนะของอาร์เซนอล 1-2 แต่แน่นอนมันจะเป็นเกมที่ยากสำหรับอาร์เซนอลเพราะลิเวอร์พูลพักตัวหลักไว้หลายคนในเกมกลางสัปดาห์ก่อนที่พบกับเชลซีเอาไว้เพื่องานนี้โดยเฉพาะ อาร์เซนอลยังมีเกมหนักๆอีกหลายนัดแต่มันจะง่ายขึ้นหากพวกเขาเอาชนะลิเวอร์พูลในเกมนี้แน่นอนการบุกมาถึงแอนฟิลด์ไม่ใช่งานง่าย เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องการจะเล่นแบบรัดกุมและอาศัยความเฉียบขาดในการเข้าทำเหมือนในเกมที่ถล่มแมนเต็ดซึ่งหากปืนใหญ่ชนะนัดนี้ได้ก็แทบจะเป็นการสัมผัสถ้วยแชมป์ลางๆแล้วสำหรับผม ส่วนอีกหนึ่งตำนานกองกลางอาร์เซนอลอย่างเรย์พาเลอร์ให้ทัศนะที่แตกต่างออกไปว่าถ้าอาร์เซนอลบุกมาคว้า3คะแนนได้ พวกเขาน่าจะทะลุไปถึงแชมป์แมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็คงจะเริ่มหวั่นๆหากปืนใหญ่สามารถโกยแต้มได้อย่างต่อเนื่องแม้กับทีมใหญ่ๆแบบนี้ แต่สำหรับผมผมมองว่า1คะแนนก็น่าพึงพอใจแล้วกับการมาเยือนลิเวอร์พูลซึ่งเกมน่าจะเปิดแลกกันสนุกและผมเดาว่าจะจบลงที่ 2-2 มาเตโอ โมเรตโตจากรีเลโวรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังมุ่งความสนใจไปที่อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมากยิ่งขึ้นแล้วในเวลานี้ หลังจากที่พวกเขาทราบแล้วว่าผู้เล่นต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ และดูเหมือนว่าตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลได้มีการติดต่อเบื้องต้นไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะไปบ้างแล้ว เพื่อทำการสอบถามเกี่ยวกับการย้ายทีมของเขาในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลพลาดในการคว้าตัวออเรียง ชัวเมนีมิดฟิลด์จากโมนาโกในเวลานั้นให้กับทางเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และจนถึงตอนนี้หงส์แดงก็ยังคงให้ความสนใจ และเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นและสถานการณ์ของผู้เล่นอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด และดูเหมือนว่าจนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังคงไม่เลิกให้ความสนใจกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 ปีรายนี้เลยด้วยซ้ำ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยังคงชื่นชอบในฝีเท้าของดาวเตะรายนี้อยู่เหมือนเดิม ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าการย้ายไปเรอัลมาดริดได้รับการกล่าวขานว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวของสโมสรของพวกเขา โดยชัวเมนี่มีปัญหาอาการบาดเจ็บและทัศนคติ และยังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของทีมได้ ด้วยเหตุนี้โลสบังโกสจึงกำลังพิจารณาที่จะขายเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยแพงๆให้ผู้เล่นที่ไม่สามารถทำผลงานได้ และเป็นแค่ผู้เล่นสำรองของทีม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ